นะคะยังเช็ดตู้เช็ดโต๊ะ เมนูวันนี้นะคะที่นำเสนอนะคะให้พี่น้องได้กินน้ำกันเนาะก็จะมีผัดเผ็ดผัดผักเต้าหู้นะคะแกงอ่อมส้มตำจากคณะแม่ครัวและนะคะอาหารรสเด็ดที่อร่อยในเย็นนี้ก็ได้แก่ผัดเผ็ดปลาดุกแล้วก็ต้มแซ่บขาหมูนะคะจากมูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขนะคะ โรงครัวจากผอ.ฟ้านะคะวันนี้เราก็ได้กินอาหารอร่อยๆอีกหนึ่งมื้อในค่ำวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณท่านผอ.ฟ้าและคณะมูลนิธิทุกท่านนะคะที่ได้มาทำอาหารอร่อยๆให้พวกเราได้รับประทานกันแล้วก็ยังมีมื้อต่อๆไปนะคะที่พวกเราทุกคนจะได้ทานอาหารอร่อยๆแบบนี้เช่นเดิมนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมาทางมูลนิธินะคะจากทางด้านของโรงครัวผอ.ฟ้าในวันนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะที่นำอาหารอร่อยๆอย่าลืมนะคะสำหรับเมนูค่ำนี้นะคะผัดเผ็ดปลาดุกแล้วก็ต้มแซ่บขาหมูที่พวกเราจะได้ทานอาหารแปลกๆที่เรานะคะหลายๆคนที่ยังไม่เคยทานก็จะได้ทานวันนี้นะคะเพราะว่าโรงครัวนะคะจากมูลนิธิเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆเด้มาให้พี่น้องได้กินกลับเมื่อบ้านไปเฮ็ดกินเมืองเด้อวันนี้เป็นจังไดนอรสชาติสิคือเพิ่นเฮ็ดให้เฮากินบ่เฮากับอันไปเฮ็ดกินเบิ่งเนาะแม่เนาะเพราะฉะนั้นกับข้าววันนี้นะคะมีทุกอย่างก็กินทุกอย่างนะคะถ้าถ้วยไม่พอถาดหลุมไม่พอเราก็เอาจานเอาข้าวมาตักเพิ่มนะคะกินอิ่มนะคะแล้วก็มาเติมได้ใหม่นะคะ
ค่ำคืนยาวนานเกินกว่าจะหลับตาเสียงระเบิดยังดังก้องในใจ บ้านที่เคยอยู่กลายเป็นเถ้าถ่านเหลือเพียงเงาฝันที่หอบไว้ข้างกายทางที่เดินไกลเกินกว่าคำว่าเหนื่อยหัวใจอ่อนล้าแต่ต้องเข้มแข็ง ความเหงาก็กุมทุกอย่างก้าวน้ำตาแอบไหลในวันที่ไม่มีใครเห็น เมื่อโลกทั้งใบเหมือนไม่เหลือที่ยืนผมเกือบลืมไปว่าความเมตตายังมี ในคืนที่หนาวและใจสั่นไหวยังมีแสงหนึ่งคอยเรียกชื่อเราเบาๆ ยังมีฟ้ากางปีกเหนือความเจ็บ ยังมีมือยื่นมาโดยไม่ถามอดีตเรา มูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข โดยผอฟ้าดูแลไม่ปล่อยให้เราหนาวข้าวหนึ่งจานคือชีวิตที่พักหนึ่งคืนคือศรัทธา แม้เราจะไร้บ้านไร้แผ่นดินตรงหน้า แต่เราไม่ไร้ค่า ในสายตาใครบางคน เห็นเด็กน้อยยิ้มทั้งที่กลัวทั้งที่โลกนี้โหดร้ายเหลือเกิน ผมจึงสัญญากับหัวใจตัวเอง จะยืนให้ได้แม้เจ็บลึกแค่ไหนก็ตาม เก็บความหวังไว้ในลมหายใจ แม้พรุ่งนี้ยังมืดมนและเลือนราง ชายแดนอาจแบ่งแผ่นดิน แต่ไม่อาจแบ่งความเป็นมนุษย์ของเรา ถ้าคืนนี้เธอเหงาเกินจะทนให้รู้ว่ายังมีคน ฟังเสียงเธอ ถ้าวันนี้เธอล้มลงกลางทาง เราจะลุกไปพร้อมกัน ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ยังมีฟ้าส่องใจในความมืด ยังมีคนยืนชีวิตให้เริ่มใหม่ มูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข คือความหวังในวันที่โลกโหดร้าย จากไทยถึงกัมพูชา แม้รอยแผลยังไม่จางหาย แต่ความเมตตาไม่เคยมีพรมแดน เราจะยืนอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่ไม่พัง วันนี้เราอาจยังหลงทาง แต่เราไม่ได้เดินเดียวดายใต้ฟ้าเดียวกัน เรายังมีฟ้า และยังมีความหวัง